สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ธรรมะคําสอนของหลวงพ่อฤาษีลิงดำกับช่องเป้าหมายพระนิพพานจิตตังขอเชิญทุกท่านรับฟังกันได้เลยครับท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายตอนนี้ไปในเมื่อท่านสมา,า,มาทานไดยกรรมฐานสมาทานสินแล้ว โปรดสดับปฏิเวธาของท่านผู้เท่าต่อไปเมื่อคืนที่แล้วได้พูดถึงว่าท่านเข้าไปพบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าเดิมนายอพอปัญญาสม,มาบัติตอนนั้นองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์ได้ทรงแนะนําในการทำน้ำมนต วันนี od, ้ก็อยากขอพูดถึงประโยชน์ขนมนตสนิดหนึ่งแต่ความจริงมันจะเม่เนื่องในการปฏิบัติในการเจริญสกรมฐานแต่ก็ถือว่าเป็นเมตตาบารมีถ้าหากว่าทําได้นมนต์ขนาดนั้นมีประโยชน์มากมายบางรายที่ว่าไหลยหาแล้วสาโรคจักโรคจะบาไม่หาย เพียงแค่กินน้ำมนต์เข้าไปครั้งสองครั้งก็หายบางคนก้างติดคอมาเกือบจะตายกินเข้าไปครั้งเดียวก็หายเย็บร่างกายทั้งหมดอธิษฐานกินครั้งเดียวก็หายแต่ก็ได้โปรดอย่าลืมว่าถ้าคนจะตายคนทำน้ำมนต์เองก็กินไม่หายเหมือนกันถ้าจะตาย เพรนั้นว่าพระพุทธมนต์ก็จะบรรเทาได้สําหรับบคุคคลผู้มีกรรมใหญ่เรว่ากรรมนั้นสามารถจะแก้ไขได้ถ้าว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททหลายจะนําไปใช้มองดูในบันทีกของท่านแล้วไม่เห็นเป็นห่วงใครท่านม่ได้บอกว่าสิ่งนี้ขอสงวนลิขิต ในเมื่อท่านไม่สงวนนิกสิกก็ขวัญดาท่านพุทธบริษัททำจิตให้เสม,มอกับท่านมีเมตตาเป็นสำคัญถือแบบแผนนั่นเป็นสำคัญเข้าใจว่าคงจะได้ผลต่อดนี้ไปเราก็มาย้อนถึงปฏิปัปาเดิมว่าในระยะหลังนี้ท่านได้รับคำสั่งจากองค์สมเด็จพระจินสรี ให้เจริญอริยสัจเป็นปกติเห็นทุกประหาทางให้พ้นทุกข์หาทางพ้นทุก์คือทำลายตัณหาในแก่ความอยากอยากมีอยากให้ทรงอยู่ไม่อยากสลายนี่มันเป็นอารม์ฝืนให้คิดด้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันมีที่มันได้แล้วมันไม่มีการทรงตัว ในที่สุดมันก็สลายหลายตัวเป็นของธรรมดาที่เรียกว่านิจังทุกขังอนัตตาและบริการต่อมาสมเด็จตสมาสมเด็จเจ้าแนะนําว่าต้องทรงพรมีหารสี่ตลอดเวลาทั้งอริยสัตว์ทั้งพรมิหารสี่และก็ให้มีอสุภกรรมฐานเป็นปกติและก็ให้มีมรณาอุสติกรรมฐานเป็นปกติทรงบรมีสิบเป็นปกติ ओ, รวมความว่าทั้งห้าอย่างนี้ต้องพร้อมอยู่ในจิตตลอดเวลาไม่ใช่นั่งท่องอย่าลืมว่าการปฏิบัติไม่ใช่นั่งท่องจําให้จิตมันทรงตัวเห็นอะไรก็ตามมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ไปหมดเราจะไม่ทุกข์ได้เพราะเราไม่อยากได้มันถ้ามันจะเคลื่อนไปก็เชิญมันจะพังก็ตามใจ ของธรรมดามันเป็นอย่างนี้จิตใจเรายืนอยู่ในกฎดของธรรมดามันก็หมดเรื่องอารมณ์ของบุคคลเราที่มีเป็นสุขจะเป็นสุขได้ก็ใสยเมตตาความรักสิ่งนและกันกุณาสงสารเกืือกูลสิ่งนและกันไม่ช้าไม่ริษยาสิ่งนและกันทิ้งคันถ้ไใครได้ดีฟรอยินดีด้วยเมื่อารมณ์วางเฉยเมื่อการต่างๆมันเกิดขึ้นที่เราแก้ไขไม่ได้ ทำใจไม่ให้หวั่นไหวต่อกฎของกรรมและก็สุปสษัญญาที่กล่าวมานั้นเป็นพรมิหารสีสุปสัญญาคือสุปรกรรมฐานหาความจริงในร่างกายของคนสัตว์ว่ามันเต็มบริวามสุขปรกโสมมุมดูตามความเป็นจริงจะไปฝืนมันโดยมากมันจะมองทางนอกหนังแท้ๆยังไม่คอยอยากจะมองมองเครื่องแต่งกายบ้าง ดีไม่ดีก็มองหนังเข้าไปนิดมองแต่ตอนที่สะอาดตอนที่สกปรกไม่มอง <c oughs> มองให้หมดตั้งแต่ผิวนอกเข้าไปถึงเนื้อในและต่อมาก็มรณาลุสติกรรมฐานนึกถร่งความตายเป็นอารมณ์ว่าเราจะต้องตายแน่เราตายถ้าอยาทรงความใดดีได้ก็ต้องมีบารมีสิบประการครบถ้วน ในาการห้าอย่างนี้พระองค์ทรงทบทวนว่าเจ้าทรงเป็นปกติอย่าข้าเคลื่อนจากจิตไม่ได้ถ้าจิตเคลื่อนจากการห้าระการนี้แล้วเมื่อไรนั่นหมายความว่าผลที่อยาพึงได้ที่ต้องการไม่ไม่ไมไมไมสมความปรารถนาใ <c oughs> นป่เป็น,นว่าท่านต้องช่วยตัวเองของท่านในการปฏิบัติ การช่วยตัวเองนั่นก็คือการทรงวิชาสามวิสองในวิชาสามตัวดีห้าในปัญญาหกคนดีที่เรียกคว่าเป็ญฌาโลกีนิยานโลกีและว่าปัญญาโลกีเขามีปัญญาและวิชาสามกันไว้เพื่อประโยชน์อย่างนี้ไม่ใช่ไปสแสดงฤทธิ์แสดงเอเดตอดฉบันตามที่เราคิดว่าถ้าทําได้คนจะเป็นอย่างนั้นคะนจะเป็นอย่างนี้ ที่แสองในวิชาสามห้าในวิญญาหกเขามีไว้เพื่อปฏิบัติเพื่อมรรคผลไม่ใช่จะมาสร้างความทาน,นงตนว่าเป็นผู้วิเศษถ้าคิดว่าเป็นผู้วิเศษเมื่อ,อไร่ก็จะกลายเป็นเปรตไปหมืน,นั้นเจ้ความดีก็จะสลายตัวไปต่อมาก็มาคุยทิ้งไม่จะคุยนะอ่านทิ้งการบันทึกของท่านต่อไป อย่าลืมที่ตอนนี้ผมจะลุยแน่จะลุยไปข้อไหนควรอธิบายฟังได้อธิบายบางทีย่อมไปตัดขั้งข้อทั้งข้า,า,ขาก็ผิดไปสกตอนนี้ผมจะไม่ตัดท่นว่ายอย่างไงก็ว่าไปตามนักสือที่ท่านบันทึกไว้ตัวมันก็ขยุกขยีกเลือกเกินเพราะตามที่ท่านเขียนท่านบอกว่าบางทีท่านเขียนกงคืนเวลาที่ทําเสร็จพระสั่งให้บันทึกท่านก็บ,บันทึก ทั้งทงั้งมืดอย่างนั้นอนะ่ะมันรอจุดไฟไม่ได้ดีวมันลืมแล้วก็บันทึกไม่ยอ่ยอๆแต่ผมอาจจะอธิบายให้กว้างเกินไปเขาเกรงว่าจะผิดในกันไม่ยอ่อมาก็ยอก่อกันไปต่อไปท่านกล่าวว่าทรงพยากรตอนนี้เห็นจะเป็นพระพุทธเจา้าพยากรณ์แล้วท่านบอกว่าได้ทูลถามว่าข้าพระพุทธเจา้าจะมานิพพานในระหว่างอะไร นี่จะเขียนฟังไม่ออกไอ้จัดการนี้ได้ไหมนี่มันไม่ใช่หรอกอันนี้อ่านไม่ชัดนะจะทูลถามว่าข้าพระพุทธเจ้าจะมานิพพานในระหว่างชีวิตนี้จะเป็นได้หรือไม่คั้งนี้ก็แล้วกันไอ้จัดการนี้มันไม่เขาทำไมเขาถาบามันทึ่เป็นกล่าวว่าทรงพยากรณ์ว่ายางช้าที่สุดอีกสิบปีเสร็จเล็กน้อย เธอจะได้มาและก็ทรงออบรหัสรูปหลังแล้วก็ถามว่าแล้วก็ท่านก็ถามว่าข้าพระพุทธเจ้าจะได้ประสูดาบันเมื่อไรก็ทรงมีเอกกรว่านี่เธอได้ประสูดาบันมันตั้งแต่กลางพรรษาที่แล้วมาแล้วนะรื่ว่าอย่างไง ต้องไม่เอยยก่อนว่ากลางบารรษาน่าจะได้ประสูด,ดาอ๋อว่ากลางบารรษานีเนี่ยมันน่าจะได้ประสูด,ดาบันไม่ใช่พรรษาปีนี้นะอาอของท่านม่ก็ชัดแหมตัวมันก็ใสเดือนนั่นก็ก่าวว่าเลิก เวลาเลิกรายกฏว่าสิบนาฬิกาคนเดียวอ๋อนี่เวลาลงมือปฏิบัติตั้งแต่เวลาเท่าไรแปนะด,าดนาฬิกาแล้วรอดเช้าสิรอตอนเช้ากินข้าวแล้วก็เอากันเลยนี่นะเอวิธีปฏิบัตินี่เวลาท่านทั้งหลายทํากันแล้วก็ฟังฟังแล้วก็จาจาไว้บ้างนะลองลองลอกแบบลอกแผนเอาไปไปพึ่ปฏิบัติอยู่บ้างไปจะมีประโยชน์ นี่ถ้ามันทึกต่อไปว่าวันที่สิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกตรงกับแรเม้า่ําเดือนแปดวันนี้ขึ้นเจริญสมณธรรมไม่บอกเวลาได้เห็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบรรทมนอนต่แทงขวาแล้วก็ทรงสอนว่า เมื่อทำเมื่อทำฌานแล้วให้น้อมใจเข้าวิปัสนาตัดสรรกายทิฏฐิยี่สิบจะได้พระโสดาบันสรรกายทิฏฐิยี่สิบจะมันแยกแยก,แยกเป็นทั้ยี่สิบอย่างแต่ได้ว่าข้อแท้จริงๆถ้าเราจะทำกันให้ง่ายๆเห็นว่าภาพแรงกายนี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราแต่ว่าจิตใจของพระโสดาบันปัญญาอย,ย่างเบา ให้มีความเข้าใจว่าร่างกายนี้ตายแน่ถ้ามันตายก็เชิญตายเราไม่ต้องการร่างกายอย่างนี้อีกอันนี้สบายกว่านะาง่ายดีไว่ลาอตั้งยี่สิบและปีสามคืนมันก็ไม่จบสรุปแล้วเห็นว่าร่างกายนี้มันจะต้องแก่ร่างกายนี้มันจะต้องตายถ้าตายแล้วถ้าเราเกิดมาเป็นคนอย่างนี้อีกเราก็ลําบากไ้เกิดเป็นสัตว์นรกก็ลําบากไม่มีประโยชน์ นี่ฟังต่อไปให้มันทิกต่อไปว่าวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกวันนี้พบท่านพระมหากัจจยนะคือพบในฌานนะก่อนพบได้พบสพร, <c oughs> ระการแพระการท่านประกาศตนว่าท่านเป็นแพรการมองแล้วเห็นท่านแหมหน้าตาใหญ่โตก็เป็นเทวดาเรานีเอง เห็น,นารายกันแล้วก็เข้าไปท้าบอกนี่ระก,การจ๋าว่างๆเนี่ยแต่มันบีบชีวิตให้ตายไปักทีทเถอะฉันเบื่อไอ้ร่างกายบ้าๆบอๆที่มันเต็มไปด้วยความทุกข์จริงๆฉันไม่เห็นว่ามันมีความหมายสําหรับฉันพวกอย่างนั้นถ้าการฉันก็เฉยแล้วเฉยแล้วก็เลยกลายเป็นคนบ้าผูค้คนเดียว แล้วต่อมาท่านบอกว่าท่านใน้พท่านพระมหากายะนะที่ต่างกําลังเพราะว่าชั้นท่านใช้พออิญญาสมาบัตตลอดเวลาเวลาจะทาจิตเข้าสมาธิจิตก็ฆ่าพิญญาสมาบัตตลอดเวลาวันข้างวันไม่ยอมคลายจากอภิญญาสมาบัติอย่างน้อยที่สุดก็อถอนกําลังจิตมาอยู่แค่อุปจารสมาธิบ้างปฐมฌานบ้างทุติยานบ้าง เวลาคุยกับชาวบ้านก็ตั้งอยู่ในอุปจาระสมาธิตลอดเวลาอันดับแรกตอนเช้าเข้าจุดจบถึงสมาบัติแปตรงอภิญญาไว้เวลาจะเดินไปเต็มเป็นำบ,บายก็ตั้งจิตอยู่ในปฐมฌานมีเป็นปกติธรรมดาของท่านเ <c oughs> มื่อว่างๆแล้วก็จิตท่านก็วิ่งโปรดเข้าถึงสมาบัติแปดแล้วถอยลงมาถึงฌานสี่ตรงอภิญญาไว้ เพื่อต้องการจะเห็นอะไรได้ตามความประสงค์ทุกขณะจิตที่ต้องการจะเห็นท่านบอกว่าท่านปรมมหารกรเจรนะท่านสอนให้พิจารณาว่าให้มั่นคงจงทําจิตใจให้มั่นคงท่านถามว่าท่านบูเท่านะท่านมเท่าถามว่าท่านจะได้พบเห็นได้พบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไหม ท่าเนเบญหาเจษตรนะตอบว่าพอเดี๋ยวก็จะได้พบท่านถ้ารอสักครู่ก็ได้พบสมเดม็จตัสมาสมุทิเจ้าสมเด็จระสมาสมุทิเจ้าทรงสอนว่าเพื่อความเป็นประโสดาบันของเธอถ้าต้องถ้าเธอต้องการความเป็นประสดาบันต้องปฏิบัติอย่างนี้แมง ก่อนฉันอาหารให้พิจารณาอาหารเป็นอาหารเรปฏิโกรสัญญาที่พวกเราเรียนกันแล้ว <c oughs> รู้กันแล้วทั้งหมดสองให้จะอสุสัญญาให้มากเพื่อตัดรากสามให้ละอัสมิมานะคือการถือต,ต,ตัวถือตนแลวตัดนั้นละสกายาทิฐิเห็นว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่พวกเรามันตายแน่ และก็อาศัยวิปัสนาคือกายาทิฐิและมีอริยสัจเป็นพื้นฐานเพื่อความเป็นประโสดาบันนี่สบายอย่างนี้ความจริงประโสดาบันทั้งท่านหมายเอาสูงมากอ้าว้อท่านเขาทำนี้เองต่อไปถ้ามันเทคว่าวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหก ในเจริญ้รยกรรมฐา,านตั้งแต่เมื่อไรก็ไม่รู้ถ้าไม่บอกว่มาเลิกเอาเวลาสิบห้านากาสามสิบนาทีนี่นแสดงว่าพราะว่างแขกเขาก็รอเลยไม่ยอมว่างนั่งท่าไหนก็ได้นอนท่าไหนก็ได้ว่าเป็นจังหวะไม่ยอมให้ค่าจากจิตก็จะไปค่าอะไรก็คนตรงอภิญญาสมาบัติเพรเล่นสมาบัติตลอดวัน ก็ไม่ต้องบอกว่าเลิกอีตอนเลิกด้วน่ากลัวจะมีคนมาหาเลิกจากเลิกเวลาสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีใกล้ถึงเวลาทำวัดเย็นนอนพักจากการท่องนองสืีมหาปฏิบัินานัสูตรอ้อท่องนองสืีมหาบัติฐัานปาฐะเป็นบทบาลีย่อๆทาหรับตาเธสวยกันไม่ใช่เต็มที่ มา,าสติปัฏฐานปาฐานี่เป็นบาลีย่ยอๆนะธรรมอารมณ์ขยายในสมณะและน้อมเข้าวิปัสสนาธรรมอารมณ์ขยายเข้าในสมถะและน้อมเข้าวิปัสสนาญาณเขาไม่เลิอกอยู่ทีน่นี้เนี่ยถ้าเราเสือเสจก็เลยเข้าอ้มหาสติปัฏฐานปาฐานั่นก็เป็นอารมณ์กรมรมฐานเหมือนกันโดยจับถ่อยคำในนั้นพระทาน้ภาษาบาลี ท่องไปก็รู้ว่าภาษาไทยเขาแปลว่ายังไงเลยจับอารมณ์ในนั้นนะเป็นสมถะภาวนาไปเลยจับแล้วก็น้อมเข้าสู่วิปัสนาญาณโอ้โหแม่ก็เล่นอย่างนี้ถ้าเล่นอย่างนี้จะไม่ได้ละหันจะไปได้ทาอะไรแล้วบอกคุณเนยก็ไม่ได้ยอมปล่อยเวลาให้ว่างไปเลยได้พบพระมหาเถระอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสนาสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชเป็นพระรหัน ไม่ได้บอกขี้ว่าจด้ว <c> ย <oughs> น่าจะกลัวพระหูเหลื่มทันนก็บ,บอกว่าจะเป็นอรหัสน,นิพานเมื่ออายุเก้าสิบเจ็ดปีกับสามวันอ๋อนี่ท่านพบก,กันแล้วท่านก็บ,บอกว่าเนี่ยฉันเป็นอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสนาธุระในสมัยพระเจ้าสโศกราชฉันเป็นพระรหัแล้่ก็ฉันนิพานเมื่ออายุเก้าสิบเจ็ดปีกับสามวัน แต่คุณเจ้ารูปนี้นั้นได้โปรดแนะนำให้ทำวิปสัสน,นาว่า,า,ะา,าจะเห็นผลอ๋อท่านบอ,าาอ,อนก,ก,ก,กอาาออว,ว่าจะเห็นผลภายในสิบวันอ๋เนี่ยอาจารย์น่ย่องมาสอนพิเศษปกติพระมหากะจยนะก็สมเด็จพระผู้้มีพระภาคเจ้าอาจารย์นี่ย่องมาสอนตลัดคิวว่าจะเห็นผลภายในสิบวันเมื่อทำฌานแล้วก็ให้ปลงในนิวรณ์ก่อน จำได้ไหมนิวรห้าระการลงตัดไปใช้หมดแล้วก็ทำสมาธิแล้วพิจารณาขันห้าตามไตรลักษณ์นยานไตรลักษณ์ะรู้แล้วนอนิจังทุกขามนตตาแค่มันสูงลงมาเห็นว่าอน,นิจังนี่มันเป็นของไม่เที่ยงจริงๆไม่ว่าอะไรทั้งหมดในโลกนี้ถ้าไม่เที่ยงเราไปยึดป็นเข้าแล้วมันเป็นทุกข์ต้องปล่อยตามมันมันจะไปยังไงก็ช่างมัน แล้วในที่สุดมันก็แหนาตาพังสลายตัวหมดอย่าไปยึดไปถือมันอย่าไปสนใจว่ามันมีอะไรมันจะเป็นเราเป็นของเราต่อไปแม้แต่ร่างกายเราอยัางพังในเมื่อร่างกายของเรายังพังแล้วจะมันจะมีอะไรทรงอยู่อะไรมันทรงอยู่แล้วก็ตามคาว่าร่างกายเราพังไปแล้วเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปยึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเรา ท่านบอกว่าต้องทำอย่างนี้จริงๆจังๆ่าปล่อยไม่ได้แล้วก็ต่อมาท่านบอกว่าจงปล่อยความยึดมั่นจากรูปที่เห็นทางตาเห็นไหมจงอย่ายึดวารูปนั้นปเ,เป็นเราเป็นพวกเราที่ไม่เห็นทางตาปล่อยเสียงที่ได้ยินทางหูปล่อยกลิ่นที่รับทราบทางจมูก ปล่อยรสที่รับทราบทางลิ้นปล่อยสัมผัสที่รับทราบทางกายปล่อยอารมณ์ใจที่เป็นอกุศลอย่าเข้ามายุ่งฟังแล้วก็จํานะนี่เราเรียนกันมาแล้วไม่ต้องอธิบายมากท่านย่อมาผมเห็นว่ามันยากผมก็ย่อไปเพราะว่าท่านก็บอกว่าไอาเป็นอะไรบ่าลอยใจว่าเป็นชิ้นอ่าเป็นเชื่อของเดิม มาพาะอารมณ์ทั้งหมดเรื่องจากลูกอ๋อท่านบอกว่าไอ้ที่ต้องมาเกิดอย่างนี้ต้องมาเป็นทุกอย่างนี้เชื่อเดินมาเพราะอาศัยรูปเป็นสําคัญเชื่อใสู่ปทางตาใส่เสียงทางหัวใสยกลิ่นทางจงมูกอาใสรสทางลิ้นอาศัยสัมผัสทางกายอาศัยอารมณ์ใจที่เกิดขึ้นในกามา,ารมณ์เนี่ยต้องที่มาเกิดมาเป็นอย่างนี้นะ อาศัยตัณหาเป็นเจ้าเรือนทำไมอย่างนั้นไอ้ตัณหาก็คือความอยากอยาก,ยากได้รตกสวยๆอยากได้เสียงเพราะเพราะอยากได้กลิ่นหอมหอมยากได้รสอร่อยอร่อยอยากได้รับการสมัมผัสที่เราพอใจอยากได้อารมณ์ที่ที่ทพึงปรารถนา,นาท่านบอกนี่ว่าไอ้โทษนี้มันเป็นเจ้าเรือนต้องทำลายไปสี่หมด ต้องทำให้ได้แล้วจะรู้ผลภายในสิบวันจัไม่นะจัไม่ดีนะใครอยากจะได้บรรลุมรรคผลเร็วๆแล้วก็ปล่อยตามที่ท่านบอกผมไม่ย้อนนะขี้เกียดย้อนย้อนก็ซ้ำอับล่าจะรู้ผลในสิบวันดูหนักดูคุณท่านดูที่ว่าท่านพูทเถ่าจะเอาได้ไหมแต่บ่าทำของพระผู้มีพระภาคเจ้าจย่อมให้ผลแกบบ่บุคคลผู้ขยัน แล้วก็ไม่มีใครอาจจะพยากรณ์กำหนดระยะเวลาที่จะสำเร็จปักผลได้โอ้โหต้องให้ความมั่นใจขนาดนี้ขยันนี่มันต้องขยันถูกด้วยไม่ใช่ขยันผิดนะขยันตามท่านว่านี่ถ้าขายันจริงๆเวลาจะทำโซสมาธิให้เต็มที่ให้จิตมาทรงตัวแล้วก็ใช้ปัญญาพิจารณาให้นในรวปทางตาไม่เป็นเรื่องเสียงทางหูไม่ได้ความสิ้ทางจโมไม่เป็นลด เราว่ากันปีปาถ่ายไปกันลลวกันว่าให้เห็นว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่เราไม่ยึดถือปล่อยมันให้หมดเสียงมันจะเป็นเสียงดีหรือเสียงเลวก็ช่างรลปดีรูปเลวก็ช่างกินดีกินเลวก็ช่างรสด,ดีรสเลวก็ช่างสมัมผัสดีสมัมผัสเลวก็ช่างอารมณ์ใจทรงไว้ในด้านาเฉพาะอารมณ์ที่ตินกุศลอย่างเดียวคือตั้งไว้ในด้านสก,กายญาทิฏฐิ ทำลายอัศมิมานณีิถีตัวเทตนวมาเป็นเราเป็นของเราโอ้โหอย่างนี้สิบวันได้แน่หรือเวลาสามนาทีอ่ะท่านก็พูดต่อไปว่าวันที่สิบแปดเจกันดาคมสองพันห้าร้อยหกเวลาเก้าเมริกาเริ่มทำสมณพัมณธรรมเห็นไหม ในเวลาท่านจะไม่ยอมปล่อยให้มันว่างไปเลยนี่ก้ายนาฬิกา,ววกานี่แสดงว่วาทำวัดเสร็จมาแล้วใส่ข้าวเสร็จทำวทัดเสร็จเริ่มทำสมณธรรมในระยะต้นได้เห็นท่านพระมหากจัจจายนะอย่าลืมนะท่นานใดพัญญาท่านควบคุมมาพิญญาได้โปรดให้สัญญาบอกระยะยานมีเรื่องพราพิญญาแล้วผมไม่ธิบาย ม่าต่อมาได้น้อมจิตเข้าสู่จตุสชาญขั้นละเอียดอย่าลืมชาญสี่สองอย่างมันมีอย่างหยาบแลอย่างละเอียดเทาเรียนกันมาแล้วยึดพระนิพันเป็นอาตุสมาสมัมปทาพอยิตพะนิพันอารมณ์เ้าใสที่ทรงภูมญาจิตมันก็พุ่งพล้ดเอื้อทิตสมาในกายพุ่งพล้ดเข้าไปจจับอยู่ที่พ,นพันิพาน ไม่รับโอาวาทเจองค์สมเด็จพระวิชิตมันว่าขอจงปล่อยอุปาทานในขันห้าเสียแล้วก็ทรงกล่าวว่าความสำเร็จไม่มีใครเพยากรณ์ได้สุดแล้วแต่ความขยันระองทรงกรุณารูปหลังลูกศรษะแล้วก็เสด็จไปเพื่อให้อาวาทจะคนอ,อื่นอ๋อไม่แสดงว่าทีนิพา่านมีคนหลายคนมีเข้าไปได้ ท่านให้ว่าที่เรื่องนี้ว่าจงปล่อยออุปาทานในขันห้าสจงอย่ายึดมันไว้ขึ้นที่ว่าความสําเร็จมรรคผลใดๆไม่มีใครที่สามารถจะมีก่อนได้แล้วท่านก็เร็จไปให้วา่ากับคนอื่นที่ตอนนี้ท่านบอกว่าจิตของท่านตั้งมั่นอยู่ที่พระนิพพานพอสมควรเขาได้อาศิสมานกายนั่งอยู่ที่พรนิพพานพอสมควร แล้วยังเข้าสู่วิปัสนาญาณแยกขันห้าออกจากจิตโดยเห็นว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารนินยานไอ้รูปก็ดีเสียงก็ดีกลิ่นก็ดีรส,สก็ดีสัมผัสก็ดีอะไรก็ตามมันไม่มีอะไรทรงตัวมันดับทิ้นในในที่สุดแล้วก็ว่างจากจิตจิตมันก็ว่างจารอารมที่พอใจในรูปแล้วก็ ท่านก็ทนถึงชาติก่อนๆในอดีตด้วยอำนาจปุพเพในวาสานุสติยานปพระมันตายแล้วก็เกิดเกิดแล้วก็ตายไม่อะไรมีการส่งตัวพอสมควรแล้วก็ขยับติดเข้ามาเข้าจ okay, ับอิปัสนาญาณอีกพอรมสบายมากเวลานี้บรรดาท่านหลายเวลาที่จะพูดกันมาหมดเสร็จแล้วนี่นะขาบรรดาท่านหลายฟังปฏิบัติทายของท่านพทเท่าแล้วก็เอาไปใช้บ้างนะ เราไม่ได้ปัญญาสมาบัติแล้วก็ทำจิตของเราให้เข้าถึงจุดสูงสุดในรมที่สมาธิที่เพิ่งมีได้ถ้าใช้อารมีปัส,สนาญาณเคลียรยสัตว์ตัดสกายทิฐิถ้าจิตมันแยสั่นก็ทิ้งเข้ามาจาับสมถะใหม่ให้รมทรงตัวจิตทรงตัวนี้แล้วก็ใช้ปัศนาญาณช่วยยานี้ไม่ใช้ก็ไม่รูนน้มาผลตามหลวงพ่อเท่าตามมีกล่าวมาแล้วนี่ สำหรับเวลานี้ก็หมดกันแล้วก็ขอบรรดาษนหลายโปรดทรงกำลังใจของท่านให้ทรงไว้ซึ่งความดีตลอดกาที่ท่านมุงเยน